ฮัลโหล
ขอละ ขออีกห้านาทีได้ไหม
โอเค เอ่อ โอเค เอ่อ ก็ วันนี้ก็ เอ้ย อะไรวะ เอ้ย แล้วเราอ่านทำไมอ่ะ เอ้ย สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม เอ่อ ทายใจคุณเป็นใครในวันวันของพวกผมก็งี้แหละ โอ้ ชื่อเกมยาวมหาปลัยเลย เอ่อ พอดีไปเห็นมานะฮะ ก็ ชอบอะ อยากเล่น ปกติก็ ชอบดูเรื่องนี้อยู่แล้วด้วย ก็ ช่วงนี้มันว่างๆเหงาๆ มันก็เลยต้องดูเรื่องนี้มันฮาดีกินเกียน มาเริ่มเลย โตขึ้นอยากเป็นอะไร โอ้โห โอ้โห กันดั้ม เอ้ย กันดั้ม โอ้โห ใครมันยังคิดอย่างนี้เนี่ย อะไรก็ได้ละมั้ง อะไรก็ได้อะ วิศวะ ที่ปรึกษา ที่ปรึกษาประธานาธิบดี นี่ประเทศไทยแล้วเว้ย หัวหน้าแก๊ง โอ้โห แก๊งอะไรครับ แก๊งเด็กแว้นเหรอ อยากเป็นหมอ เชฟ ผมอยากเป็นนักเขียนครับ อะไรอ่ะ สองหนึ่งจุด แปดจุดศูนย์ศูนย์ เอ เอ็ม สายแล้วสายแล้ว วันนี้ไปโรงไปโรงรอไปโรงเรียน สายเสร็จแล้ว แล้วคุณจะ แวะซื้อ แวะซื้อหนมข้าวไปด้วยระหว่างทางการเดินทาง ขี่จักรยาน เปิงไปด้วยความเร็ว โอ้โห ร้องไห้ซึมไปหลายวัน ดี เราชอบเนียน ถุย ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ คุยกับเพื่อน วันนี้ฉันไปสายหน่อยนะ ฝากทำเวรให้ด้วย ผมไม่ทำทุกวันหรอกครับ ใช้ทางลัดคือ บอกมาสิ เดิน เดินกอดกระเป๋าไปเรื่อยตามอารมณ์ นอนต่อไม่ไปดีกว่า สายแล้วสายแล้วต้องรีบไปแล้วล่ะ วิ่ง คนอย่างฉันเหรอ ไม่รู้จักคำว่าสายหรอก ไม่นะ รับไม่ได้ ผมถ้าผมต้องไปเดี๋ยวผมเดินกอดกระเป๋าไปเรื่อยตามอารมณ์ครับ ยามถูกเพื่อนกลั่นแกล้งโวยวายเลยสะเทือนใจ ช็อกๆนิดหน่อยแต่ก็เนียนๆ ไปแกล้งให้แกล้งไป โอ้ อย่าเพื่อแกล้งรู้ว่าแกล้งแต่ก็ยอม ยอมยอมยอมเขาไป แล้วอะไรอะสกัดอะ แล้วสกิดพักอะไรอะ สะอะไร เออช่างมันเถอะ แล้วก็เลิกเอง อ๋อ เดี๋ยวมัน ยอมยอมเขาไปเดี๋ยวมันก็เลิกเอง อย่างเงี้ยเป็นคนแกล้งคนอื่น โดนแกล้ง โดนแกล้งแล้วน่ารัก ตรงไหนวะ เฮ้ยบอกทีดิ ตรงไหนใครโดนแกล้งแล้วน่ารัก โดนแกล้งแบบไม่รู้ตัว ฮะ อ๋อ เชิญแกล้งตามสบายเลยครับ ไม่เป็นไร เงิบ แอบล้างแค้น โหเดี๋ยวต้องโวยวายครับ เพื่อนสนิทคิดว่าคุณเหมือนใครในเรื่องที่สุด เพื่อนสนิทเหรอ เออ เพื่อนสนิทเหรอ คาราซาวะก็ไม่น่าใช่ลิงโกะจัง โอ้นี่ไม่ใช่ใหญ่ โมโตฮารุ โมโตฮารุ เออ มันก็คล้ายๆนะรองประธาน โอ้โห สาวนกรรม โอ้โห เฮ้ย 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 มีคนหนึ่ง มีคนหนึ่งสาวนกรรม อีช้าง อยากรู้ อยากรู้ใคร พูดได้ไหม ช้าง ช้าง ลงชื่อด้วยจอจาน มิซึโอะคุง มิซึโอะคุง ประธานนักเรียน ใครอีดาว ถุย ไม่ใช่ ประธานนักเรียนนั้นเป็นผู้ชาย โยชิทาเกะ <laughs> ทาดาคุนิ มันชื่อ มันอ่านว่าทาดาคุนิ ฮิเดโนริ อะไร ฮิเดโนริ ริคิคอ อะไร โยชิทาเกะ บ้าบ้าบอๆคุณคิดว่าคุณเหมือนใครในวันวานของพวกผมก็เงี้ยแหละ มากที่สุด โอ้โห น่าจะธนาคุนิ ทาดาคุนิ เออ เราตัวเอกเลย เราชอบเป็นตัวเอกครับ นิสัยอะไรที่คล้ายกับคุณ อ่อนน้อมถ่อมตน ถุย ถุย และถุยอีกครั้ง เดี๋ยวนี้ แม้แต่ผู้หญิงมันไม่อ่อนน้อมเลย ไร้เดียงสา โอ้ ไม่ใช่แน่นอน มีโลกส่วนตัวสูง โอ้ ซึน เฮ้ย แต่ผมดูมาใน ถ่ายกับเรื่อง เอ้ย ถ่ายวันดิ ผมเกิดวันอังคาร ซึน เราเนี่ยซึน ซึนเดเระเหรอ ใส่ชื่อ ใสซื่อบริสุทธิ์ สุภาพร่าเริง ขี้เล่น ใครเพื่อน ใส่ดี เอ่อ มันมีหลายอย่างอะ เอ่อ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยร่าเริงเลยเนาะ ถุย เอ๊ะ เป็นอะไรเนี่ย สเลติดคอถุยจังเลย เออ ผมก็สุภาพนะ ผมทั้งที่โรงเรียนผมสุภาพสุดเลย แต่ไม่ใช่นิสัยธนากุนิ ธนาคุนิอะดิ เออ ผมก็คง ธนาคุนิมันขี้เบื่อว่ะ ไอเราก็เบื่อ เออ เฮ้ย ไม่เอาธนาคุนิดีกว่า รอใครดีวะ โยชิทาเกะ เอ้ยเอาโยชิทาเกะดีกว่า เอาเอาเอาล่าเริงอะ คนรอบตัวคิดว่าคุณเหมือนใครมากที่สุด มันไม่มีใครรู้จักเรื่องนี้หรือเปล่าวะ คาราซาวะ ลิงโกะ ลิงโกะสาววรรณกรรม โมโตฮารุ โยชิทาเกะ เมื่อกี้เราตอบโยชิทาเกะไปใช่ไหม โอ้ย โยชิทาเกะ เนื่องจากผมตอบโยชิทาเกะไปเยอะมาก น่ารัก ขี้อ้อน น่าทะนุถนอมเป็นที่สุด เออ ไม่น่าใช่ครับ <laughs> ปูแสมหมดแล้วครับ โยชิทาเกะได้กล่าวไว้ ไม่ตรง ไม่ตรงก็สุดแต่แล้วแต่ น่ารัก ขี้อ้อนเหรอ ไม่ตรงครับ เอ๊ะ ที่ผมอ่านใน โยชิทาเกะนี่ไม่น่ารักนะ ขี้อ้อนก็ไม่อ้อน น่าทะนุถนอมไว้ โยชิทาเกะนี่โตเกียนที่สุดในเรื่องนะมั้งเนี่ย เออ มันผิดคาด คุณเคยดูเรื่องนี้ไหมเนี่ย มันมหาเกียนเลยนะคุณ เฮ้ย แล้วเราใส่นี่ไปทำไมวะเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ก็ ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เย้ เจ็ดนาทีเลยเหรอ เอาเกมไหม เอาเกมไหม ไม่เอา โอเค รู้นะไม่เอา เบื่อแล้วใช่ไหมล่ะ เฮ้ ขอบคุณครับ